หม้อนึ่งปลากะเสิร์ฟหม้ออันนี้พี่น้องเอ้ย มีหม้อย้อนได้ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เมิดคู่สุคนในเด้อ สบายดีตอนอันเที่ยงๆ พี่น้อง ตอนเที่ยงๆ เนาะ พอดีแม่น้องจันดีหากะขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี้แม่เพิ่นเว้าบ่ได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งพายุกับข้าวบ่แก่แน่ เพิ่นออกเบิ่งเช้านี่นะกับฝนบ่ตกแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะพายุฝนเนาะ ฝนนี่มาฮอดจักเทื่อนะ แล้วกะแม่เพิ่นออกไปเบิ่งข้าว ออกไปเบิ่ง ออกไปจอบอีกพี่น้องเอ้ย พอเกี่ยวอีกแล้วนะ <laughs> ข้าวที่แม่น้องจันดีเกี่ยวไปแล้วเขาก่อนนี่นะ แล้วก็ออกไปเกี่ยวพี่น้อง ออกไปเกี่ยวกะประมาณ 10 โมงนี่เกี่ยวแล้ว ที่ข้าวสุกนะ เกี่ยวไปเกี่ยวไปคือว่าได้ละ ข้าวบ่สุกพร้อมพี่น้อง จักมันเป็นแนวเลอเนาะ ข้าวบ่สุกพร้อมเดียวนะ มันบ่อันข้าวอันแก่น้ำบ่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เกี่ยวไปเกี่ยวไปเพิ่นยังซิ่วอยู่ระยะนะ เกี่ยวประมาณสามสี่เฮือ แต่เกี่ยวอีแล้วจักเฮือได้พี่น้อง เทื่อที่สามอีนะ เทื่อที่สามจังแล้วนะ นี่สองเทื่อลำละ เกี่ยวข้าวสุกนะพี่น้อง กะขึ้นมากะพี่สะใภ้เพิ่นอันสิเอ็ดพันข้าวปุ้นกินพี่น้อง เพิ่นไปซื้อปลานิลมานะ สิเอ็ดพันข้าวปุ้นกินมื้อนี้นะพี่น้อง อันทางพ่อใจะดีเพิ่นกะถ้าลงมาแต่ป่านะ ว่าเพิ่นสิหมานเพิ่นเนาะ ทางน้องใจะดีเพิ่นกะไปโรงเรียน เอ้า ก่อนแม่น้องใจะดีไปกะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามและรับชมเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ส่งกำลังใจให้แม่น้องใจะดีตลอดมาเนาะ แม่น้องใจะดีกะขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ๆ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ เพื่อเป็นกำลังใจเอ็ดคลิปใหม่ต่อๆ ไป พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะลม ลมแท้ลมว้าพี่น้อง ลมแฮงกับมื้อวานนี้นะ บ้านพ่อพี่น้องกะลมคือเดียวบ่เนาะ ครึ้มๆ คือฝนจะตกนี่ละ ฝุ่นเป็นฝุ่นพี่น้องเอ้ย ลม เมื่อคืนนี่กะลมแฮงเลย อูกอูกอูก ได้ยินแต่เสียงลม ข้าวกะขนมากองอยู่อันนา อยู่หานเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ข้าวกะสามสี่เหือ แต่บีแล้วจักเหือพี่น้องเอ้ย เหือละน้อย เขาปั่นนะสิขนออก เพราะทหารนี่ไม่ได้ปั่นบ่อนนี้เลยได้พี่น้อง หม้อน้อยๆ นี่กะต้มเสิร์ฟอันน้ำตาลพี่น้องเอ้ย ต้มเอานะน้ำตาลกะ น้ำหลายโพดเนาะ ทอน้ำตาลลงก่อน คือเจ้าว่านี่ ต้ม เคี่ยวน้ำตาลพี่น้องเอ้ยบ้าตัวเข้มข้นขนาด แซ่บแน่นอนแจ่วน้ำจิ้ม เดี๋ยวปรุงก่อน คนเข้มแห้ง เดี๋ยวมาตำมันถั่วดินก่อน ก่อนตำก็กินก้อนพี่น้องเอ้ย <laughs> มันๆนะ พอกินมาถั่วดินนะคือ ตอนยังน้อยพี่น้องไปโรงเรียนซื้อมาถั่วดินนะถุง แต่เก้านะ ถุงละ1,000 กีบนะเดี๋ยวนี้นะถุง5,000ละนี้นะแต่เก้าถุงละ1,000 กีบ นั่นกะตัวนี้ มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ยเลยไม่ได้กินน้ำหมูนะ บางทีไปกับหมูปั่นจุปั่น เธอกิน สองถุงนะ ก็ได้ หลายเติบ ถึงก็กินพันกระปุ้นกับพี่น้องเลย เดี๋ยวมาปรุงก่อน ต้องใช้มาคิดผง มาคิดห้าว เสื้อลายก็ยันเพชรนะ เอาเสื้อซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยคันมีเพชรกระตืมอีนะ แล้วก็เอาเสื้อขนอเข้ามาโน่นี่ ซิมก่อนพี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บอะนะ เฮ็ดกินมื้อนี้กะลืมซื้อกระเทียมอีพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวแม่น้องจะดีเอากระเทียมซื้อกันเนาะ ตำแหละอะนะ ลืมเอากระเทียมซื้อจังพอมันเป็นนะ แซ่บอยู่หวานอยู่พี่น้องค่ะแต่มีหอมนะ หอมแล้วบัดนี้ มีซิมก่อน ก็ซิมมาก้อนนี้ก็พอดีแล้วนะ ซิมอีกก้อน แซ่บแซ่บ อร่อย หม้อนึ่งปลากะเสิร์ฟหม้ออันนี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้หม้อซึ้งก็ใส่หม้ออันนี้ ปลาสองตัว เดี๋ยวตักก่อน ซื้อมาคิดอัน โหพี่น้องเลยมันเป็นสีแบบนี้นะ แต่เป็นสีแบบนี้กะมันก็แซ่บอยู่ด้วยรสชาติมันกะ แล้วเริ่มฟ้าใส แซ่บ ข้าวปุ้นนี่จักโล3 โลบ่ โอเค ข้าวปุ้นก็หลายเติบ เดี๋ยวเสื้อโทยก่อน วันนี้มีผู้อันเอ็ดข้าวบ่ นี่ของอยู่ของกินกับพี่น้อง นึ่งปลา
โอ้สิจะแซ่บกระโดด
นึ่งปลานิ่น พันกระปุน
โอ้ ความ
ความได้โอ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 ้เจ็บจะได้
เออเออ
ไม่ได้กินย้อนได้ นางจะดีเพิ่งกินข้าวอิ่มไปดิ้นแล้วเนาะ
มันแดง
เออ
พักมันก็คือเขา
ลืมโซนละพี่น้องเอ้ยกินหลายคำละ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ
เดินเดียวเลยถือว่าจะแซ่บเท่าไร
พันกระปุ้น เพิ่งได้กินเท่านึงของแซ่บกะ กินกันเนี้ยต่อมาต่อ เรื่องต่อต่อ
ช่วยจะสู้ไหมจัดการเนี่ย
<laughs> จะหนีจนย่าย่าย่านต่อ แล้วจะเจอฟ้า
เอากินไหน
นะฟ้า
เอ้าเขาเป็นกลางมัน
พบเขามากินอยู่ในพี่น้องเอ้ย กินวิคักอยู่เนาะนะต่อเสียงหม้อ
ก็กับป้านะ เอาไปให้ยายเนี่ย เออเขาไม่จับ กลาง
น้องจะดีกินไม่เป็นน้องจะหนีนะ
ป้านี่กับป้ามึงอยู่เออได้กินเลย
แจ่วนี่มันบีเผ็ด เอากาบ ตัวที่สองอันนี้พี่น้องเอ้ย ตัวที่หนึ่งหมด <laughs> ขอบคุณค่ะ รอบสอง คือกินข้าวปุ้นพิรยาละกาพี่น้องเอ้ย แม่น้องจะดีกะ สิถ่ายบรรยากาศตอนแรงๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนแรงๆก็ยังมี แดดอยู่พี่น้องเอ้ยกับลม ลมคู่มือเลย 4-5 มื้อแล้วพี่น้อง คันข้าวแม่น้องจันดีสูงก็นี่จักว่าลงแล้วปานนี้นะพี่น้องเอ้ย นี่ข้าวไปสูงปะเลอ ข้าวนี่กะคืออยู่พอเกี่ยวได้พี่น้องเอ้ย นะ คือพุ้นกะใบเหลืองละ ใบเหลืองหว่านละพี่น้อง มีเหิงปะเลอนะ ประมาณวันที่ 30 หรือ 3 อาจจะเป็นเมื่อที่ 30 ก็ได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ย คือนั่นนะ บ่อนนี้กะเกี่ยวได้ ถุงคือๆ นี่กะ บางเหือกะเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย บางเหือกะทันเกี่ยวนะ ข้าวนี่น่ะ คือบ้านแม่น้องจันดีกะ เหือนี่นะ มันเป็นสองชั้น พ่อแม่พี่น้อง คือข้าวกล้าบีพ่อหน้านะ กะไปขอนำเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย ขอนำป้านี่ละ <laughs> คือนี่พี่น้องเอ้ย พอดีข้าวเป็นกะสองชั้นคือเดียวนะ ข้าวนะ เกี่ยวแล้ว แล้วยังเท่าข้าวคู่เดียวนี่ละ เป็นข้าวสองชั้น ข้าวหนึ่ง มันทันแก่พี่น้อง อันแก่ก็มี อันซิ่วก็มีนะ เป็นข้าวปีคือเดียว ลมแท้ลมว่า บ้านพ่อแม่พี่น้องก็ลมคือเดียวบ่เนาะ หรือฝนตกหรือแดด คอมเมนต์บอกแม่น้องจันดีแหน่เด้อ